สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันหลายปี ลืมกันไปแล้วมั้งตอนนี้ ก็วันนี้นะครับผมก็เป็นการมาเปิดคลิป อันใหม่นะครับผม ซึ่งเราก็จะนำเรื่องราวของประสบการณ์ที่เราเคยไปใช้บริการเขาเนาะที่เมืองนอกอะไรเงี้ย ก็คือเว็บ Couchsurfing นั่นเองนะครับผม แอป Couchsurfing เนี่ยก็เป็นแอปที่เหมือนกับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็สามารถ contact แล้วก็ขอนอนกับเขาแบบฟรีๆได้นะครับ ซึ่งช่วงก่อนหน้าเนี่ยครับมันก็เป็นช่วงที่เสียเงินนะครับผมแอปเนี้ยมันก็เสียเงินแต่ตอนเนี้ยมันกลับมาเปิดให้ใช้บริการแล้วนะครับ ก็ กลับมาเปิดให้ใช้บริการแบบฟรีแล้วนะครับ ทุกคนอันนี้เรามาอัปเดตให้ดูนะครับผมนี่ แล้วเราก็จะมีนี่เลยนะครับ หนูน้อย หนูน้อย นี่หนูน้อยอัปเดตบ้านใหม่เร็วเร็ว หนูน้อยนะครับ จะมาเล่าเรื่องราวของ Couchsurfing ให้ฟังนะครับผม ชื่อซันโตสซันโตสเล่าลอย เร็ว ไม่ให้เล่าก็คุณโอ๊ตก็ได้คุณโอ๊ตไปเล่าเลย
จะให้พูดอะไรอ่ะ
ฮะ ได้ข่าวว่า แอป Couchsurfing มันเปิดแล้ว ใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ว่าเปิดหรอกมีคนเล่นเพิ่มมีคนกลับมาเล่นแล้วมากมากกว่าเพราะว่า โควิดไม่มีแล้วซึ่งเราก็ใช้มาตลอดก่อนหน้านั้นไม่มีคนใช้เฉยแล้วก็เขาก็เลยต้องมาหาเงินหาตังค์
แล้วตอนนี้คือมันแอปมันเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมแล้ว
นี่แนะนำแอปให้ทุกคนรู้จักหน่อยว่าหลายๆคนอยากไปเที่ยวเมืองนอกอะไรเงี้ยแล้วก็อยากใช้ Couchsurfing เพราะช่วงนี้มันเปิดประเทศแล้วหลายๆประเทศก็เข้าเที่ยวได้แล้ว
Couchsurfing มันก็เหมือนกับ Airbnb ถ้าเกิดใครเคยใช้ Airbnb Couchsurfing มันก็เหมือนกับว่าเป็นว่าเราไป ขอนอนบ้านคนอื่นแต่นอนแบบ ไม่ต้องเสียตังค์ให้เขาไม่ใช่นอนโรงแรม เป็นการนอนขอนอนแบบ นอนบ้านเพื่อนอะไรอย่างนี้ดีกว่าเป็นการนอนบ้านเพื่อนแบบโซฟาบ้านเขาหรือนอนในแบบที่ว่ารับในเงื่อนไขทุกๆเงื่อนไขของเขาได้ ถ้าเราจะให้ใครมานอนบ้านเราเขาก็จะส่ง คำขอมาว่าเออฉันอยากมานอนบ้านเธอนะ ฉันชอบ เขาเรียกว่าฉันโอเคกับกฎของเธอฉันมานอนได้ทุกอย่างได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะนอนพื้นนอนโซฟานอนแบบไม่มีแอร์นอนฉันอยู่กับคนนี้อยู่คนนั้นก็นอนได้อะไรอย่างนี้ก็แค่อยากจะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน
ก็คือเหมาะกับคนที่แบบอยากหาเพื่อนใหม่อยากแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรอย่างงี้เนาะหมายถึงว่า
อยากหา ใช่ก็คืออารมณ์แบบว่า มันจะได้ connection จากทั่วโลก
คนที่กำลังเพิ่งจะเริ่มต้นอะไรเงี้ยเขาไม่เคยทำไง อันนี้
คนที่โอ้โห ชุดนอนมาก
ดีกว่าอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า อยู่
ชุดนอนมาก
ไหน แล้วคนที่เริ่มต้นทำไงนี่ก็ทำไม่เป็นนะทุกคนปกติคือให้ตาโอ๊ตเป็นคนสมัครให้ตลอดอันนี้ก็คือ Account ตาโอ๊ตนะครับผม มันดูได้ปะ
ดูได้
โอเคมันไม่ โอ้ 36แล้วเหรอเนี่ย
คนที่
แก่มากเลย
คนที่กำลังจะเริ่มต้นก็แค่เริ่มทำโปรไฟล์ของตัวเองแค่นั้นเองแล้วก็เล่าว่า เราเป็นคนยังไง เรา มีอะไรบ้างเราใช้ชีวิตยังไงเราทำงานอะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเราชอบอะไรก็เหมือนกับเขียนประวัติตัวเองใน Facebook นั่นแหละก็เขียนไปเลยเรื่อย
อ๋ออันนี้ในกรณีที่เราแบบว่า
ๆอธิบายตัวเองก่อน
เราให้บริการเราอยากจะรับเขา surfing เข้ามาใช่ไหมเราก็ต้องเขียน about me ถูกป่ะ
ไม่ไม่ว่าเราจะ รับหรือเราจะเป็นคนขอเราก็ต้องเขียนเพื่อให้คนอื่นมารู้จักเราก่อน
อ่า อ๋อสมมุติเราเขียนเสร็จแล้วใช่ป่ะมันก็จะพร้อมแล้วก็คืออัพรูปต้องอัพรูปจริงๆด้วยนะ
เสมอ ก็ อัพรูปด้วย
รูปจำเป็นต้องแบบมีรูปอะไรป่ะหมายถึงว่า
ควรจะมีรูปหลายๆรูปเพื่อให้เขารู้จักเรา
อ๋อ อ่า โอเคมีรูปหลายๆรูปโอเค
ใช่
ตึ๊ดๆอ๋อ อ่ะแล้วก็ถ้าสมมติอันนี้ในกรณีที่ เรา เราอยากจะไปพักกับเขา เราต้องทำยังไง
ถ้าเราอยากจะไปพักกับเขาเราก็แค่
สมมุติเราจะไปที่
เราก็ search เลย
สหรัฐอเมริกาอย่างนี้อ่ะ
สมมติ search
เอ้ยเอ้ยสวิตดีกว่า
ฮะสวิสสมมติก็
สวิตดีกว่าเออเราจะไปสวิตนะ
search สวิตเซอร์แลนด์
อืม
สวิต
สวิตเซอร์แลนด์
เขียนไงวะเนี่ย
อ้าวเขาจะเนี่ยอ่า
ก็ search สวิตเซอร์แลนด์ก็ขึ้นมาเราก็ดูเลยว่ามี
อ๋อ
host ใครบ้างก็จะมี local host ก็คือ find a host ก็คือไปดูว่าใครจะให้เราพักได้บ้าง
อืม
แล้วก็เข้าไปดูเลยว่า เราจะอยากพักกับใครแต่เราต้องบอกก่อนว่าเราจะไปพัก เมื่อไหร่
อืม
เราจะไปถึงเมื่อไหร่สมมติเราไปถึง วันที่1แล้วเราจะ
อ่า
ออกวันที่4เราจะไปกันกี่คนเราจะไปกัน2คนสมมติเราก็ search เลย
อ่า
ว่าใครสามารถยอมรับเงื่อนไขนี้ได้บ้าง
อืม
มันก็จะขึ้นมา มีหลายคนละ
อ๋อ แต่จะบอกว่าถ้าสองคนหนึ่งคนสองคนเนี่ยจะง่ายหน่อย ถ้าเกินสามปุ๊บมันจะเริ่มคือบางคนเขาที่พักเขาจะไม่เอื้ออำนวยถูกปะหมายถึงว่า
ก็ ใช่ก็แล้วแต่ว่าใครยอมรับได้
อืม
เราสมมติเราก็มีฟิลเตอร์เพิ่มอีกนะ ถ้าเราอยากจะ ไปดูว่าเราอยากพักกับผู้หญิงผู้ชายก็เราก็พูดแล้วก็เขียนได้สมมติว่า
อ๋อ
เรา
สมมุติอะไรก็ได้อะไรอย่างงี้
สมมติเราเป็น ผู้ชายเราก็ไม่ควรจะพักกับผู้หญิงใช่ไหม
อืมอืม
แบบมันจะดูไม่ดีถ้าเกิดเราสมมติเราพักกับผู้ชาย
อ่า อ่า
ช่วงอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วแต่อะ
อ๋อมีให้เลือกหมดเลยนี่
หรือจะให้พูดภาษาอะไรหรือความสนใจเหมือนกันไหม
อ่า อ่าอ๋อมี
หรือเราอยาก พักแบบ private room หรือจะเป็นแบบพักห้องรวมกับเขาก็ได้หรือ share bed กับเขาก็ได้เราอยากได้แบบไหนก็พูดไป
ห้องส่วนตัว อืม อ่า
หรือเราอยากจะแบบห้อง สูบบุหรี่ไหมเราโอเคไหมหรือ อยากอยู่ในรัศมีกี่กิโล
รัศมีกี่กิโลนี่คือกี่กิโลอะไร
จากที่เรา search
อ๋ออ่า
ว่ากี่กิโลแล้วก็ ในบ้านเขาอยากมีเด็กได้ไหม มีสัตว์เลี้ยงได้ไหม มีวีลแชร์ได้ไหม อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็ search ใส่ฟิลเตอร์ไป หรือถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์
อ่า อ่า
ก็โอเคอะ
แล้วก็ search ไป
กด search ไป อันนี้เราใส่
แต่นี่คือเราเขียนสวิตเซอร์แลนด์แต่เราต้องเขียนจำกัดเมืองกว่านี้บ้างจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่
อ๋อหมายถึงว่าเมืองนั้นแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เลยหรือว่า
อันนี้คือ นี่เราก็จะขึ้นมาหลายๆคน
อ๋อ
สมมติเราอยากจะลอง สมมติเราสนใจใครดี สมมติคนนี้
อ่า
สมมติ โอ้ คนนี้ดู
มิเชลอะไรเนี่ย
ไมเคิล โคเลอร์
เออ
สมมติ คนนี้เข้ามา อ๋อ คนนี้เขาบอกว่าอาจจะรับนะ ต้องดูก่อน
อืมอืมอืม
แล้วดูว่าเขา login เมื่อไหร่ เขา login เมื่อ 4 ปีที่แล้ว อ้าว แสดงว่าคนนี้ไม่ได้
อ่า
active โอเค งั้นไม่เอา
อ่าอ่า
คนนี้ไม่ได้ active
อ่า เอาแบบพูดแบบเร็วๆได้ไหมเดี๋ยวคนแบบทุกคนต้องตั้งใจดูนะคุณโอ๊ตเขาจะพูดช้าง่วงนี่แหละตอนนี้มันตี 1แล้ว
ถ้างั้นก็ แค่เราใส่ฟิลเตอร์เขา
สมมุติคนนี้
ไม่สมมติเราใส่
แดเนียลนี่กูว่าดู
แล้ว
look แบบเท่อยู่นะเนี่ยหมายถึงว่า look เขาดูนักท่องเที่ยวแบบ photographer you know
เขา login เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เขาไม่เคยเข้ามาเลย
อ่า
ฉะนั้นแสดงว่าไม่เอา
อ๋อนี่คือเขาชอบแล้ว music คือเราก็จะรู้หมดเลยว่าแต่ละคนเป็นยังไงอะไร
ใช่ สมมติว่าเราเอาแบบ last login
อืม
ในช่วงภายในอาทิตย์หนึ่งดีกว่า
อืม
จะได้รู้ว่าเขา active last login ปึ๊บ
อืม
ก็จะดู อ๋อ โอ้ ไม่ค่อยมีคน login เข้ามาดูเท่าไหร่เลย
เนี่ยก็จะมีเนี่ยคนนี้เท่หน่อย
สมมติ
ฟิลิปโปอะไรเนี่ย
ฟิลิปโป
ฟิลิปโปเนี่ยน่าจะเข้ากับเราได้หมายถึงว่า เขาน่าจะพาเราเที่ยวโอ้แต่ชั่วโมงที่แล้ว
เขาเพิ่ง login เขาอายุ 18 ปี
โอ้
traveling alone เขาบอกว่าเนี่ยก็ดูประวัติเขาว่าเราโอเคไหม เขาจะไม่มี reference เขาจะไม่มีคนเคยพัก อันนี้เราก็ต้องคิดละ
อืม
อ่ะ ดีไหม ถ้าเกิดเขาไม่เคยพัก เราไปดูรูปเขาก่อนว่าเป็นยังไง
อ่า ประมาณนี้เราก็พัก
ก็รูปก็ประมาณนี้อะไรอย่างนี้
ไม่ต้องดูลึกหรอกแต่มัน on ไม่ได้
ได้ ก็ประมาณนี้ เขาจะไม่ได้ verify profile ด้วย ก็
อ่า
เราก็ต้องดูไปว่า
สมมุติเราอยากลองพักกับคนนี้อ่ะสมมุติ
เราก็กด
จะได้เร็วๆเลยกด send request เหรอ
send request ใช่
อ๋อแล้วมันจะขึ้นอะไร
ก็กด send ไป แล้วก็
อ๋อแล้วมันก็จะวันเข้าพักต่างๆใด
เราก็ บอก วันเขาพักแล้วก็ส่งข้อความไปบอกเขาว่าทำไมเราอยากจะพักกับเขาแนะนำตัวอะไรกับเขา
ๆอืมอ๋อแล้วก็ send แล้วเราก็รอเขาตอบ
แค่นั้นเองประมาณ ใช่
ถูกไหม
สมมติเรา send ปุ๊บมอสจะเหมือนกับว่าสมมติว่าเนี่ยของเราเรามีคนขอเข้ามาเยอะเลย
กลับไปหน้า home ก่อน อันนี้คือสถานะอันนี้คือกลับไปดูเหมือนฝั่งเขาเนาะ
สมมติว่าเรามีคนขอเข้ามาของเรา
ฝั่งเขา นี่ตาโอ๊ตโอ้มีคนอินเดียขอเข้ามามาเลเซีย
เยอะมาก คนมาเลเซีย คน
อาบูดาบี
ดูไบ
ดูไบนะฮะ
คนสเปนคนมาเลเซีย
สเปน มาเลเซีย
อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเราก็แค่อันไหน
เราก็ต้อง
response
ตอบรับ
ตอบรับคือ response ถูกไหม
ใช่ ว่าเราจะให้เขาพักไหม
อ่าา
ก็สมมุติว่าเนี่ยคนอินเดียเราก็ yes
เอ้ย
หรืออาจจะหรือ no อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าโอเค อ่า
แล้วก็ตอบไปแค่นั้นเองเราก็เข้าไปดูประวัติเขาก่อน
อ๋อ อ่า
ว่าจะควรไหมเนี่ย
คือโปรไฟล์ทุกอย่างมันก็จะเหมือน feel โรงแรมและหมายถึงว่าอันเนี้ยหมายถึงว่าเขาเรียกอะไรนะมันจะแจ้งวันเวลาอะไรให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วว่ายังไง
ใช่ เขาว่าเขาจะมาพักกี่คนเขาเป็นคนยังไงเราก็อ่านประวัติเขาก่อนเขาเป็นคนยังไงเขาเคยไปพักที่ไหนหรือเปล่า
อืม อ่า
เขามี reference บ้างไหมเขามี photo บ้างไหม
โอเค แล้วอันนี้คือถ้าสมมตินะคือตอนเนี้ยเรา
เนี่ยอะไรอย่างนี้
message ไปแล้วใช่ปะแล้วคือเขาก็จะเล่นเหมือนโปรแกรม อะไรนะ Facebook อะไรธรรมดาที่มันต้องมาตอบกลับถูกปะแล้วเราจะ ขอ contact เขายังไง
ก็ต้องคุยใน message อย่างเดียว
อ๋อคุณใน message เอาแทน
ใช่
อ๋อแต่ทุกอย่างมันคือถ้าเราจะรู้จักกันก็คืออยู่ที่การ
เนี่ย
search ถูกไหม
ใช่ถ้าเกิดเราอยากจะหาข้อมูลเขาที่มากกว่าในนี้เราก็ลองเอาชื่อเขาไป search ในโซเชียลมีเดียต่างๆเผื่อๆเขาอาจจะมีโซเชียลมีเดียอื่นหรือไม่มีก็ได้นี่อย่างนี้คนนี้เขามีหนึ่ง
อ๋อเราอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง อ่า
reference แสดงว่าเขาเคยไปพักกับคนอื่นมา
อ่า reference คือคนที่มารีวิวให้คนอ้างอิ่งให้
คนอ้างอิงใช ใช่เนี่ยสมมติเนี่ยเขาเคยไปพักที่สเปน
อ่า
เขาก็
เป็นภาษานั้นหมดเลย
มีคนมารีวิวอันนี้ภาษาสเปนหมดเลย
ก็คืออันเนี้ยก็ต้องตรวจสอบดีๆถูกปะ
ว่าเราควรจะให้คนนี้พักไหม
อ่า
เราต้อง จะเรียกว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงนิดนึง
แต่ถ้าอยากสนุกก็ต้องเสี่ยง
ใช่ถ้าอยากสนุกก็ต้องเสี่ยงแต่
อืม ปกติอะตาโอ๊ตมันเคยพามาก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะอย่างกับตาโอ๊ตรับเนาะมันก็จะมีหลายเคสก็คือเคสที่แบบเหมือนเราดูแลเขาเราว่างเราก็พาเขาเที่ยวมานู่นนี่นั่นอันนี้ในกรณีไทยมันไม่ได้แบบอะไรมากไงแต่เราไปเมืองนอกเงี้ย
ใช่
การที่จะมาพาเรามันน้อยเท่าที่เราเจอนะมันก็จะมีไบอันเนาะที่แบบพาเราเที่ยวหน่อยอันนี้คือสนิทกันแบบเจอกันสนิทเจสันอะไรเงี้ยทุกคน
หรือว่า อืม หรือ
ที่ทุกคนเห็นในคลิปอะไรเงี้ย
บางคนก็แค่ให้เรานอนอย่างเดียว
เออใช่ใช่
เจอกันแป๊บเดียวก็อ่ะนอนนอนไป
ใช่ เออแต่ในไทยอ่ะเท่าที่เราเจอมานะในไทยแบบแม่งพวกเราบริการอย่างดีเว้ยเลี้ยงข้าว <laughs> เลี้ยงน้ำพาไปกินข้าวพาไปส่งรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับถ้าใครมีเวลาถ้าใครเหงาอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าใครอยากฝึกภาษาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันสามารถแลกเปลี่ยน culture อะไรได้อะไรเงี้ยแล้วก็น่าสนใจ
ใช่ นี่อย่างคนนี้คนมาเลเซีย
มันก็จะเจอคนหลายรูปแบบนะทุกคนหมายถึงว่าถูกไหม
เขาก็จะ adventure หน่อย
เออใช่อะไรอย่างงี้พอแล้วเดี๋ยวมันนี่ ประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่พักไปพักอย่างเดียวมันมีแบบชวนไปเที่ยวก็มี hang out
อ๋อ แต่ที่แน่ๆมันเน็ตมันช้าหรือว่าไอแอปนี่มันคนใช้เยอะ
แอปช้า
อ๋อแอปช้า
มันชวนไปเที่ยวมีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปจอยได้
อ๋อ
แต่อันนี้มันไม่ค่อยเป็นหลักเท่าไหร่หมายถึงไม่ได้เป็น
อ่า
คือไปหาอันนี้คือเหมือนแค่หาเพื่อนที่แบบไม่ต้องมานอนบ้าน
คือสงกรานต์ปีเท่าไหร่นะ ปี
2014
2014เว้ยแต่โอ๊ตแบบโอ้โหรวบรวมคนจาก Couchsurfing แล้วไปเล่นน้ำสงกรานต์แม่งสนุกมาก
12ชาติ
ใช่
12 ประเทศ
12 ชาติ โอเคนี่มีอะไรจะเล่าอีกไหมจะปิดคลิปแล้วจะจบแล้วพอแล้วก็ให้ทุกคนแบบมาถามหลังไมค์อีกรอบนึงนะครับผมถ้าใครอยากรู้
ใช่ ทุกคนอาจจะคิดว่าอันเนี้ยมันไม่น่าจะปลอดภัย แน่ๆ
อืม
เชื่อสิมันไม่น่าจะปลอดภัยชัวร์แบบเธอจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้ปลอดภัยคนนี้ไม่เป็นโจร
อืม
คนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้ารับก็เพราะว่าเขากลัวว่าไอ้คนพวกนี้เราไม่รู้จักเขาเลยแล้วจะมานอนพักบ้านเราได้ยังไง
อืม
คนไทยส่วนใหญ่คิดอย่างนี้
อ่า
เขาคิดว่าแบบ เอ้ยมันจะขโมยของเราบอกว่าเราจะรู้จักเขาได้ไง
อืมใช่
เออ
อืม
คือที่ต้องดูก็คือ reference อย่างเดียวเลยถ้า reference เยอะ
อ่า
ก็น่าเชื่อถือ
อืม
แต่ถ้า reference ไม่มีก็ไม่น่าเชื่อถือ ก็แล้วแต่ต้องคุณต้องพิจารณาเองว่ามัน ควรหรือไม่ควร
อืมโอเค
แต่เชื่อว่าคนไทยกลัวกัน
อืม ได้
คนต่างประเทศคนฝรั่งเขาไม่ค่อยกลัวกันเรื่องนี้เท่าไหร่
อืมใช่
เขาก็รับเลย เขาพออยากได้เพื่อน
หลังจากที่เราได้เจอนะครับทุกคนมันก็จะได้เหมือนได้เรียนรู้ชีวิตเขาแม่งหลากหลายมากเลยอะเราจะเรียนรู้เราจะเห็นความหลากหลายของชีวิตแล้วเราจะแบบ เหมือนไม่ตัดสินใครเนาะเราจะมองทุกคนแบบ
ใช่ ถามว่าเราเคยเจอคนที่ไม่ปลอดภัยยัง
มันไม่เชิงไม่ปลอดภัยแต่ว่ามันรู้สึกแบบ อยู่ด้วยแล้วอึดอัดบ้างเนาะหมายถึงว่าอยู่ด้วยแล้วไม่โอเคบ้างอึดอัดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเราได้เรียนรู้ไปด้วยว่าอ๋อเขาเป็นคนอย่างนี้มันประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยรอบต่อไปคนประมาณนี้ มันเหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฉยๆเหมือนกับเราเลือกคู่แหละเนอะอืม
เคยเจอคนเกาหลีคนนึง
โอ้โห
ต้องส่งข้าวส่งน้ำ <laughs> ตลอดเวลา
อันนั้น ขำมากนะ
อะไรที่เราไม่ควรจะทำเลย
อันนั้นคือเขาแบบว่าจะเล่าอันนี้แอบเล่าคือตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าเขามาแบบเขาไม่มีเงินมากๆเนาะ คือเขาอ่ะคือเราเราจะบอกก่อนว่าไปถึงที่นู่นเขามีเงินนะแต่เขาเที่ยวแบบไม่มีเงินเว้ยเพราะมันอาจจะสนุกเขาก็มาปั่นจักรยานไปขายของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
แม่ก็เห็นเขาแปลก
ขายรูปตัวเองด้วย
ขายรูปตัวเองด้วยก็แปลกดีอะไรเงี้ยคนคือมันจะได้เห็นว่า โอ้ความหลากหลายของชีวิตมันไม่ได้มีแค่แบบ เขาที่มาเที่ยวมากิน
จะว่าไป
มาสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอะไรเงี้ยมันมีที่อื่น
จะว่าไปเหมือนก็ อารมณ์ก็เหมือนเขาหลอกเรานะแต่มันก็เหมือนเป็นการทดสอบมิตรภาพมากกว่าด้วย
ใช่ เออ ใช่ก็ใช่เฮ้ยแต่ไปที่นู่นเขาเลี้ยงเราดีเลยนะเขาใส่สูทมาเลยนะ
เออ เออ อืม
ตอนไปเกาหลีอ่ะ
เหมือนเป็นการทดสอบมากกว่า
ใช่ เออมันไม่ได้อยู่ในคลิปเนาะ ไม่ได้ถ่ายไว้มั้งตอนนั้นขี้เกียจละเรือไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ อืม ใช่
อย่างกับซึงกลที่พาไปเจอที่เกาหลี ก็คนนั้นก็
ใช่
Couchsurfing มานอนที่บ้านเราครับ
ใช่ เขาชอบไทย่ไทยแลนด์
ใช ใช่เขาทุกคนชอบเมืองไทยหมดเลย ก็ประมาณนี้มีอะไรมีอีกไหมอย่างอื่นกรุ๊ปเกอร์ไพโปรไฟล์ทุกคนลองเข้าดูถ้าสมมุติใครอยากรู้นะครับผมก็มาหลังไมค์ได้มองกล้อง โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาทริคดีๆเนาะที่เราเคยแบบว่าใช้บริการตอนที่เราเที่ยวตอนนู้นอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้ลงคลิปมานานมากเราก็เลยแบบเอาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นดีกว่าเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของ trip เที่ยวของเราสองคนนะครับผมที่เริ่มต้นขึ้นแล้วก็ทำคลิปนี้เพราะว่าเราเห็นแบบ ข้อดีของแอป Couchsurfing เงี้ยอยากให้ทุกคนได้ไปเจอบ้างอะไรเงี้ยใครสายลุยนะส่วนใครที่ สายเที่ยวแบบว่า ตามไกด์ทัวร์อะไรเงี้ยเราว่า ลองเปลี่ยนมาเที่ยวแบบนี้นะสนุกมากแล้วเขาจะพาเราเที่ยวแบบบุกป่าฝ่าดงหรือว่าเที่ยวแบบที่ unseen อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมาย
หรือไม่เจอเลยหรือให้แค่นอนอย่างเดียว
หรือไม่เจอหรือแค่ไปนอนอย่างเดียว <laughs> นี่กับเราไปเมืองนอกแม่งนอนอย่างเดียว <laughs> ไม่พากูไปไหนเลย
เจอกันแค่ตอนเช้าและตอนกลางคืน
เจอแค่ตอนเช้าตอนกลางคืนแต่สนุกมากทุกคนโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกลับมาทำช่องแล้วนะเดี๋ยวเนี่ยตาโอจะตัดคลิปญี่ปุ่น ไป
เหรอ
เมื่อไหร่จะเสร็จ
<coughs> เดี๋ยวก่อนไว้ก่อน
โอเคบ๊ายบาย
รับคนนี้เลยนะ
เอ้ยบ๊ายบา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 ย
Response โอเค เอ้า ก็รับเลยไงก็ Couchsurfing อ่ะ